การบ้านหมุนของเราเนี่ยเกิดขึ้นมานานหรือยังคะประมาณเกือบสองปีอะค่ะอาการมันก็บ้านหมุนเวียงเวียง<ๆ>เหมือนกับเราจะบูบเห็นเพื่อนบอกว่าบางครั้งต้องลงไปนั่งกับพื้นเลยนั่งแล้วก็คานไปอะหลังๆก็จะมีอ้วกด้วยขึ้นไ้อาเจียนตลอดเวลาเลยอนอนก็เป็นยิ่งถ้านอนคือนอนตะแคงอะยิ่งหนักเลยยิ่งเวียงเลยไปหาหมอบ่อยๆมันก็ไม่ไหวแล้วอะเพราะมันไปทุกอาทิตย์ไง ครั้งแรกสั่งมากระปุกนึงก่อนลองก่อนนะคะว่ามันจะโดนไหมโดนกันโรคเราไหมถูกไหมประมาณกี่วันที่พี่ป้ลรู้สึกว่าอาการมั่นหมุนของฉันเนี่ยมันดีขึ้นเจ็ดวันคือมันไม่ไม่วูบไม่เวียนหัวคือปกติคือไม่เป็นอะไรเลยอยากให้เปิดใจค่ะถ้าอยากหายคือเงินแค่นี้มันไม่ได้มีค่ามากกว่าชีวิตเราหรอกค่ะสวัสดีค่ะเชียวจากบริษัทบาลานซ์แบงค์ข่าวันนี้นะคะเชียวอยู่แถวอนุสาวรีย์ค่ะในกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ ใครนะคะที่มีอาการบ้านหมุนนะคะวันนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งเคสนะคะที่ชิมมาสัมภาษณ์และหวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นนางออกแน่นอนเดี๋ยวเราไปคุยกับลูกค้ากันคะ่ะว่าอาการบ้านหมุนของลูกค้าเคสนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างและเมื่อทานตัวบวลยอยู่นะคะอาการนะคะดีขึ้นอยนะะ่างไรบ้างแล้วนะคะเราไปสัมภาษณ์กันเลยะคะ่ะสวัสดี <S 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 ค่ะคุณพี่ค่ะสดีะช่วยแนะนําตัวหน่อยนะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้ทาอาชีพอะไรอยู่คะชื่อวรลินดาขันผสมนะคะอายุ3ามปีค่ะตอนนี้ทํางานอยู่ที่สถานีราชการละค่ะค่ะนะคะชื่อเล่น อาการบ้านหมุนของเราเนี่ยเกิดขึ้นมานานหรือยังคะก็ประมาณเกือบสองปีอะค่ะปะม,มันนั่นนานมากค่ะนะคะแิ่มแรกอาการมันเป็นยังไงคะอาการของพี่เปิ้ลอาการมันก็บ้านหมุนเวียงเวียงเหมือนกับเราจะวูบไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะตอนนั้นที่เป็นครั้งแรกเนี่ยพี่เปิรลรู้เลยไหมคะว่านี่คืออาการของบ้านหมุนก็รู้รู้อะค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะต้องป่วยหรือตอนแรกก็คิดว่าเป็นอะไรวะหรือว่าจะไข้หรืออะไระแบบนี้ แต่จริงๆแล้วมันก็มันมันก็ไม่ไข่อะค่ะ,คะก็เลยไปหาหมอหมอก็ให้ยาแก้เมารถมาทานแค่ยาแก้เมารถใช่ค่ะแล้าว,วันนั้นหมอวินิจฉัยเลยไหมคะว่าน,นี่คืออาการของโรคบ้านหมุนเขาบอกว่าน้ําในหูไม่เท่ากันนะคะก็ไปหาหมออีกสักประมาณสองสามอาทิตย์หมอก็บอกว่าไม่ใช่น้ําในหูไม่เท่ากันเขาบอกหินปูนหลดุดอ่าโอเคเขาก็ให้ยาแก้เมารถมาทานอยู่อย่างนั้นนะคะประมาณปีปีครึ่งคือเมื่อไหร่ที่เป็นก็ไปหาหมอ นะคะและ้วทีนี้มันมันส่งผลต่อการทํางานของพี่เปิลมากใช่ค่ะส่งผลเวลาจะไปหาหมอแต่ละทีก็ต้องลางานไปอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะลาได้อย่างเงี้ยลาไม่ได้เราก็ต้องไปหาตอนเลิกงานอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลัว ที่ว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับไตเราด้วยก็เลยแบบไม่ได้ละต้องหาอาหารเสริมอะไรก็ได้ที่ทานแล้วไม่ให้มันเป็นแบบนี้เพราะว่าเราต้องเราต้องทานยาจากคุณหมอตลอดใช่ใช่ต้องทานเหมือนคนไข้คือต้องหาหมอตลอดอ่่มันไม่ใช่อ่ะเห็นพี่เปิ้อบอกว่าเวลาเป็นที่บางครั้งต้องลงไปนั่งกับพื้นเลยนั่งแล้วก็คานไปอ่ะมีอาการอ้วกร่วมด้วยมีมีค่ะหลังๆก็จะมีอ้วกด้วยขึ้นไส้อาเจียนเป็นขณะที่เราทํางานอย่างนี้เลยใช่ค่ะตลอดเวลาเลยนอนก็เป็นยิ่งถ้านอนคือนอนตะแคงอ่ะยิ่งหนักเลย ยิ่งเวียงเลยขนาดจะนอนพักผ่อนก็ยังจะต้อง,งเกิดอาการนี้ตอนนอนตะแคงปุ๊กเนี่ยจะรู้เลยเวียงละจับหมอนได้นะกลัวจะล่วงใช่ยังเป็นอย่างนั้นจริงจริงค่ะพี่เพื่งหาแล้วทีนีมน้มันถึงจุดไหนที่เราจะต้องหาอาหารเสริมมาทานแล้วอ่ะก็ที่ว่าไปหาหมอบ่อยๆมันก็ไม่ไหวแล้วอ่ะเพราะว่าหนึ่งลางานหัวหน้าเริ่มจะมองและอีนี่ออกนอกทางหรือเปล่าอืใช่ เพราะมันไปทุกอาทิตย์เนี่ยทุกวันพุธน่ะต้องไปแล้วค่ะแต่เขาเห็นอาการเราเขาก็แน่าจะเข้าใจมั้ยเขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อว่าเราเป็นทีนี้พอถึงจุดที่จะต้องหาอาหารเสริมแล้วถามพี่ปลนิดนึงว่าเมื่อก่อนเราเราเชื่อในอาหารเสริมไหมเราไม่เชื่อค่ะไม่เคยเชื่อแต่ก็ลองลองดูเผื่อว่ามันจะดีกว่าต้องไปหาหมอก็ลองดูก็ตอนแรกก็เข้าไปดูในรีวิวนะคะรีวิวเยอะมากค่ะก็บอกเออเขาเขาหายเขาเป็นหนักกว่าเราเขาก็หาย ลองดูไม่เป็นไรหรอกราคาก็จะสูงนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรขอให้หายค่ะครั้งแรกพี่ปิ้นสั่งมาลองทานกี่กระปุกครั้งแรกสั่งมะกระปุกนึงก่อนค่ะว่ามันจะจะดีจริงหรือเปล่าลองก่อนนะคะว่ามันจะโดนไหมโดนกันโรคเราไหมถูกไหมทานวันละกี่เม็ดคะช่วงแรกช่วงแรกก็7วันก็วันละ2เม็ดค่ะทานวันละ2เม็ดประมาณกี่วันที่พี่ปิ้นรู้สึกว่าอาการม้านหมุนของฉันเนี่ยมันดีขึ้น7วัน7วันก็14เม็ดใช่ค่ะก็นอกนั้นก็ทานวันละเม็ดก่อนนอน แค่นั้น<แ>ก็<แ>ดีแล้วทุกวันนี้ก็ดีแล้วให้พี่เปิ้ลช่วยขยายความว่าดีขึ้นของพี่เปินนะ้ลนตอนนั้นหน่อยว่ามันว่ามันเป็นยังไงคือมัน,มนไม่ไม่วูบไม่เวียนหัวคือปกติคือไม่เป็นอะไรเลยสภาพจิตใจก็คือดีขึ้นตอนนั้นใช่ค่ะดีแล้วดีแล้วอุ้ยมันหายจริงเหรอวะอเลยอบอกเอออย่างนี้ก็เลยโทรหาแม่เลยค่ะแม่หนู หนูเป็นบ้านหนุนน่ะหนูกินยาตัวนี้โคตรดีเลย<ะ>แม่เลยบอกมึงดูให้กูหน่อยซิกูตอนแรกกูเป็นต้อหินมันมียาไหมหนูก็เลยบอกไม่รู้นะเดี๋ยวหนูลองถามพี่เขาให้เขาก็บอกว่ามันทานด้วยกันได้<ะ>หนูก็เลยบอกงั้นลองสั่งมาอีกตามกระปุกก็เลยให้แม่ไปสองแล้วเอาไว้หนึ่ง<ะ>แม่เขาก็ทานเขาก็บอกว่าดีตั้งแต่เจ็วันแรก<ะ>จากที่ตามันเป็นเจ็บๆป่ะคะ่ะเป็นเส้นเป็นเส้นเหมือนแทงในตาแกแกบอกมันจางขึ้นแล้วมันก็ไม่มีช แล้วเรื่องการนอนอ่ะพี่เปิ้ลนเป็นยังไงบ้างเพราะว่าลูกค้าที่ทานบบกว่าการนอนเนี่ยมันจะดีขึ้นมากเลยการนอนก็หลับสนิทนะคะจากปกติถ้าเราเครียดมากๆเราก็นอนไม่หลับใช่ไหมอ,อ,อันนี้มันก็คือพอถึงเวลาปุ๊บทานยาปุ๊บไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงเอาและเริ่มเริ่มหาที่นอนแลน้วทุกวันนี้พี่เปิ้ลก็ยังทานอยู่เรื่อยๆทานทานค่ะ,ท,คะทุกวันนี้ก็ทานสั่งมาเลยเดือนละกระปุกก็แหละ,ะ,ะนะคะราคาแพงมากไหมพี่เปิ้ลเมื่อเทียบกับผงอับที่เราได้ก็แพงนะคะสําหรับคนที่มีรายได้น้อยแต่ว่าถ้าทาน มาคุ้มไหมก็คุ้มคุ้มค่ะแต่ก็ต้องหาเงินซื้อให้ได้อ่าโอเคอยากให้พี่เปิ้ลมีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับคนที่เขามีอาการบ้านหมุนเผื่อเขากําลังหาข้อมูลเหมือนที่พี่เปิ้ลหาข้อมูลในวันนั้นเลยนะมีพี่เปิ้ลฝากอยากให้เปิดใจค่ะถ้าอยากหายไม่ต้องกลัวค่ะไม่แพงคือเงินแค่เนี้ยมันไม่ได้มีค่ามากกว่าชีวิตเราหรอกค่ะจริงด้วยอยากให้หายจริงขนาดแม่แม่พี่นะพี่สั่งให้เลยออาแม่ไปเลยตอนแรกอ่ะแกเป็นตาใช่ไหมค่ะ พี่ก็ไม่รู้ว่ะสั่งตัวไหนวะก็เลยโทรไปหาพี่ที่เขาเป็นตัวแทนอยู่เกาบอกตัวนี้ทานได้เลยพี่ก็เลยบอกงั้นเอามาสามกระปุกเลยก็เลยให้แม่ทานนั่นแหละแล้วทีนี้แม่เขาไปดูอ่าโมชัวใช่ค่ะเขาก็เลยบอกเอาตาโดยตรงมาให้แม่หน่อยสิพอทานสักประมาณสองสามซองแรกแกบอกเริ่มดีแล้วนะก็จะเป็นตัวบาลานอีใช่ค่ะบาลานีอืมแล้วก็คือจะแบบชง ทง,ง่ายๆอ่าจริงๆตัวบาลานซ์อีไม่ต้องชงนะสามารถกอ,อกปากได้เลยแกไม่ชอบไงแกชอบชงอ่าเออชงเลยแล้วก็จิบๆไปเวลาแกดูทีวีดูอะไรก็จะชอบอย่างนั้นโอเคะนะคะเต็ม10คะแนนนะคะพี่เปิ้ลให้บาลานซ์ยูคอกี่คะแนนนะะี่ยให้สิเลยพี่เปิ้ลขาถามอีกคำถามสุดท้ายและที่สมมติเขาบอกว่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่าบาลานซ์ยูคอเขาให้มาพูดหรือเปล่าพี่เปิ้ลไม่ค่ะไม่ได้เป็นหน้าม้าไม่ได้อะไรเลยนะคะกินเองจ่ายเองนะสั่งซื้อเองนะก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เปิ้ล มากเลยนะ,ะที่มารีวิวให้นะ,ะ,ะก็วันนี้น้องชิวเอาบาลานยุคอมาวองให้พี่เปิ้ลอีก3กระปุกเลยนะคะ,ะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพของพี่เปิ้ลอีกอนานๆเลยนะคะ,ะ,ะลองเลยค่ะลองเลยวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่เปิ้ลอีกรอบหนึ่งนะคะ,ะก็ใครนะคะที่มีอาการบ้านหมุนหรือว่าคนรอบข้างคุณนะคะมีอาการของโรคบ้านหมุนนะคะก็อย่าลังเลนะคะที่สั่งบาลานยุคอเพราะว่าเรามีตัวแทนทั่วประเทศนะคะมีอยอมมีฮาลานที่ถูกต้องแน่นอนค่ะฝากว้นหนึ่งคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไี่่ังหนมเรือ ดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่บ a l a n c b a ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะแลวถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้นะคะชิวิปเปิ์และ b a l a n c You uh c a l ขอตัวลาไปก่อนสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ